ชั่วดินฟ้า รักเธอ เสมอใจ ที่ฉัน รำพันทุกวัน ฝันไปถึงเธอ อยากให้เธอหวานใจ อยู่ใกล้ เพราะรัก ร้อยเรียงร่วมเคล้าเคียงฉันและเธอ ก่อนเข้านอนฉันวอนฝันไป เพ้อครวญภาพรักล้อนให้ชวน ละเมอ อยากให้เป็นของเธอ ชั่วฟ้า ดินได้ อย่ามีอันใดพรากไป ไกลกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 29 มีนาคม 2563 ค่ะ นี่คือการถ่ายทอดสัญญาณเสียงพอดแคสต์จากเพจนาทภูวนัยแฟนคลับ โดยมีดิฉัน Stephan Nai หรือแอดมินไนเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ต้องขอกล่าว ทักทายแฟนๆนาทภูวนัยทุกๆท่านนะคะ ทั่วทั้งประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะ แฟนคลับของเราอยู่ทั่วทุกมุมเมืองจริงๆเลย สวัสดีนะคะคุณเต้ สวัสดีตอนสายๆนะคะ ทานข้าวกันแล้วใช่ไหมเอ่ย แอดมินทานแล้วนะ วันนี้ก็มาชวนคุยนะคะ วันนี้เปิดเพลงต้นฉบับที่ไพเราะมากๆให้ฟังนะคะ คือเพลงชั่วฟ้าดินสลาย เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงพระเอกที่เป็นที่จดจำอีกท่านหนึ่งของประเทศไทยเรานะคะ คือคุณอาชนะศรีอุบลนั่นเอง น้อยคนจะทราบว่าอาชนะศรีอุบลเนี้ยเป็นน้าแท้ๆของนาทภูวนัย อันนี้แอดมินก็เพิ่งทราบนะคะ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากนะเพราะว่าแอดมินเนี่ยถึงแม้ว่าจะเกิดไม่ทันในยุคสมัยของอาชนะนะ แต่ว่าได้ย้อนดูงานเก่าๆของคุณอาก็คือ หนังเรื่องชั่วฟ้าดินสลาย ซึ่ง ซึ่งเป็นต้นฉบับนะเป็นหนังเวอร์ชั่นต้นฉบับนะคะซึ่งคุณอาได้เล่นไว้ในปี 2498 นะก็โหหลายปีเหมือนกันนะคะจากนวนิยายขนาดสั้นเรื่องชั่วฟ้าดินสลายซึ่งเป็นบทประพันธ์ของคุณมาลัยชูพินิจนะหรือเรียมเองนั่นแหละแล้วก็ได้นำมาทำหนังโดยบริษัทหนุมานภาพยนตร์นะคะกำกับการแสดงโดยครูมารุตโดยมีรัฐเปสตันยีเป็นผู้อำนวยการสร้างนะซึ่งคุณอาชนะก็รับบทส่างหม่องถ้าใครเคยได้ดูเวอร์ชั่นปี 2553 ที่ส่างหม่องรับบทโดยคุณอนันดาเอเวอริงแฮมนะคะถ้าเราย้อนมาดูงานต้นฉบับสักนิดเราก็จะเห็นว่าอาชนะศรีอุบลก็จะเป็นส่างหม่องแบบดั้งเดิมนะแบบ original นะแล้วอันนี้ก็คือเป็นจุดที่ทำให้แอดมินเนี่ย มาสนใจนะมาสนใจในเรื่องราวของพระเอกท่านนี้นะเพราะตอนที่เราดูหนังเรื่องนี้นะคะเรามีความรู้สึกนะว่า เฮ้ยพระเอกคนนี้เขาหล่อล้ำยุคนะ เขาหล่อล้ำยุคเพราะว่าหน้าตาลักษณะของอาชนะเนี่ยถ้าเกิดในยุคนี้เนี่ยเขาเรียกโอปป้า เพราะว่าก็จะเป็นแบบว่าเกาหลีเกาหลีขาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นพิมพ์นิยมของยุคนี้นะแต่ในยุคนั้นนะ2498น่ะมันเป็นยุคที่ ส่วนใหญ่พระเอกจะหน้าคมเข้มแบบไทยๆใช่ไหมคะแต่ว่าอาชนะเนี่ยจะไม่เหมือนใครเรารู้สึกนะว่าเฮ้ยพระเอกคนนี้เกิดผิดยุค <laughs> ไม่ใช่ ยุคสมัยของเขาอะไรนะคะสวัสดีค่ะคุณประจินสมัยที่ผมเคยดูหนังคุณอาชนะอาเล่นเป็นดาวร้ายหนังที่อาเล่นพระเอกไม่เคยดูอ๋อเดี๋ยวคุณประจินเดี๋ยวแอดมินแนะนำนะวันนี้ว่างๆเข้า YouTube ลองพิมพ์คำว่าชั่วฟ้าดินสลาย เวอร์ชั่นชนะศรีอุบลนะคะก็จะมีให้ดูเต็มเรื่องนะเป็น original version นะแล้วก็ภาพก็สวยงามนะเขาทำสีใหม่รู้สึกเขาจะลงสีใหม่นะแล้วก็การแสดงของคุณอา ก็โหยอดเยี่ยมมากเลยนะคือมันทำให้เรารู้สึกหลงรักคนคนนี้ เพราะว่าแอดมินพอดูแล้วแอดมินก็รู้สึกว่า เฮ้ยหน้าตาอย่างเนี้ยหน้าตาอย่างชนะศรีอุบลเนี่ยมันต้องยุคนี้มันต้องยุค 2000 เนี่ยที่ซีรีส์เกาหลีกำลังฮิตกำลังดังเนี่ยเขาจะต้องมี follower เยอะมากแน่ๆเลยเราคิดอย่างนั้นนะถ้าเขามี IG ส่วนตัวแล้วเขาเป็นหนุ่มๆในยุคนี้สักอายุสัก 20-30 อะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้องฮอตมากๆ <laughs> เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าในยุคที่คุณอาเป็นพระเอกนะเป็นยุคที่ ทุกคนจะต้องหน้าคมเข้มไทยๆอะไรประมาณอย่างนั้นนะก็เลยทำให้คุณอาชนะก็แปลกดูแปลกนะเป็นพระเอกที่แปลกในยุคนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านเป็นพระเอกนักกล้ามด้วยเพราะท่านประกวดนะมีการประกวด นักกล้ามอันนี้ก็มีได้รับรางวัลกันมาด้วยนะก็เลยได้เข้าสู่วงการบันเทิงไงคะทีนี้ เวอร์ชั่น ชั่วฟ้าดินสลายเวอร์ชั่นที่แอดมินจะแนะนำในวันหยุดที่หลายๆท่านอยู่กับบ้านนะ อยากให้ดูต้นฉบับที่ชนะ ศรีอุบลเล่นเอาไว้นะคะแล้วเราจะเห็นว่าเป็นส่างหม่องที่ โอ้ ดูน่าสงสารเพราะว่าเขาดูไร้เดียงสาเขาเป็นส่างหม่องที่ดูแบบ ไร้เดียงสาจริงๆเหมือนเด็กอ่ะเหมือนเด็กเล็กๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะแล้วท่านถ่ายทอดออกมาได้บริสุทธิ์มาก <laughs> เรารู้สึกอย่างนั้นนะแล้วรู้สึกเห็นใจนะเวลาตอนที่ สุดท้ายเนี่ยเขาถูกจับล่ามโซ่กับยุพดีเนี่ย เราก็เห็นใจเขาแล้วก็รู้สึกแบบโอ้ผู้ชายคนนี้นี่ <laughs> ช่างประสบชะตากรรมที่น่าสงสารอะไรประมาณอย่างเงี้ยทีนี้เรามารู้จักว่า สวัสดีค่ะคุณบรรจงนะคะดูเรื่องสารปืนช่วงเป็นเด็กใช่ไหมคะ <laughs> อ๋อโอเค หลายท่านก็คงเคยดูผลงานของอาชนะมาแล้วนะคะทีนี้เรามาทำความรู้จักของอาชนะกับอาชนะกันแบบลึกๆนิดนึงนะคะคุณอาชนะ ศรีอุบลเนี่ยเป็นนักแสดงที่เป็นยุคแรกๆของวงการภาพยนตร์ไทยและได้รับตำแหน่งแชมป์ชายงามรุ่นใหญ่ภาคเหนือ3รางวัลด้วย คือเป็นคนเล่นกล้ามมาแต่ไหนแต่ไรละก็มีสวดทรงมีรูปร่างที่สวยงามแบบชายๆเลยนะแล้วก็เป็นคนที่มี กิริยามารยาทสุภาพอ่อนหวานเป็นสุภาพบุรุษนะคะท่านเป็นชาวกรุงเทพนะวันเกิดของท่านคือ 21 กรกฎาคม 2475 ชื่อเล่นชื่อจิ๋วเป็นน้องคนที่ 4 ในพี่น้อง 5 คนนะคะเรียนการศึกษาม.8 ที่โรงเรียนศรีตบุตรบำรุงนะส่วนสูง 175 โอ้โหแบบมาตรฐานชายไทยนะ <laughs> หนัก 68 กิโลกรัมเข้าสู่วงการการแสดงครั้งแรกในเรื่องเครือฟ้าของสุเทพภาพยนตร์เมื่อปี 2494 จากการชักนำของคุณเฉลิมบุญเกียรตินะคะเป็นพระเอกหน้าตาคมคายอ่อนหวานแล้วมีกล้ามเป็นมัดๆนะเป็นที่ จดจำกันในยุคนั้นเลยล่ะนะ <laughs> ก็ มีผลงานการแสดงเยอะพอสมควรนะ ในยุคต้นก่อนจะเป็นยุคมิตรเพชรานะคะในยุคประมาณ 2490 ปลายๆนะ ก่อนที่จะเป็นยุคของมิตรนะคะแล้วก็ มีผลงานเป็นที่จดจำก็คือเรื่องชั่วฟ้าดินสลายปี 2498 ซึ่งแสดงคู่กับคุณงามตาสุภพงศ์ทำให้เป็นที่รู้จักจดจำมากๆนะแล้วก็นอกจากนั้นยังเคยรับบทที่เป็นที่ประทับใจก็คือเป็น อาเดียวในหนังเรื่องสลักจิตคู่กับคุณรสรินวิลาวัลย์ในปี 2504 นี่เป็นอาเดียวมาก่อนด้วยนะก่อนอาแอดสมบัติอีกนะคะหลายคนจะทันอาเดียวในเวอร์ชั่นอาแอดสมบัติเมธานีนะแต่ทีนี้คงมีไม่กี่คนเคยได้ดูสลักจิตที่อาชนะศรีอุบลเล่นเอาไว้นะคะทีนี้คุณอานาถภูวนัยเนี่ยท่านก็ได้ กรุณาเล่าให้แอดมินฟังนะแอดมินก็มาถ่ายทอดให้แฟนๆอานาถได้ฟังก่อนใครได้รู้ก่อนใครว่าอาชนะศรีอุบลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นคุณอาแท้ๆของนาทภูวนัยนะตั้งแต่สมัยอานาถยังเป็นเด็กๆตัวเล็กๆก็ ไปเจอกับอาชนะที่บ้านเสมอก็คือแบบพบกันพบปะกันปกติน่ะตอนนั้นก็ยังไม่มีวี่แววว่านาทภูวนัยจะได้เข้าวงการอะไรนะก็ได้เห็นพระเอกของยุคมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะก็แสดงว่าแหมอานาทภูวนัยนี่มีเชื้อดาราแรงมาก <laughs> ก็แซวอานะบอกโอ้อานี่เชื้อพระเอกแรงนะคะก็บอกว่าคุณอาเล่าให้ฟังว่าคุณแม่ เคยนั่งรถไป กับอาชนะนะแล้วก็คือเหมือนไปเที่ยวกันที่อยุธยาแล้วก็อาชนะบอกเห็นบึงน้ำแบบน้ำใสสวยมากก็เลยบอกอุ้ยอยากเล่นน้ำบอกให้ หยุดรถก่อนก็เลยถอดเสื้อกระโดดน้ำตุ้มเล่นสนุกสนาน ปรากฏว่าชาวบ้านจำได้ค่ะชาวบ้านมันมุงดูบอกว่าเฮ้ยพระเอกหนังพระเอกหนังมาดูมาดูชนะศรีอุบลเล่นน้ำ <laughs> นั่นขนาดสมัยก่อนยังไม่ค่อยมีสื่ออะไรเท่านี้นะคนยังจำได้นะคนยังจำได้ว่าเออนี่พระเอกอะไรอย่างเงี้ยโอ้มามุงดูกันใหญ่แล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์เนาะบอกว่าโอ้โหนี่ขาวขาวเหมือนคนจีนอะไรประมาณอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าอาชนะเป็นคนผิวขาวมากไงคะก็ถึงแอดมินถึงบอกไงว่า เกิดผิดยุคไปนิดนึงนะถ้าอาชนะอยู่ยุคนี้นะยุคเราเนี่ยนะโอ้อานะนี่แบบว่าโอปป้าเลยทีเดียวต้องเป็น มีสาวๆ follower IG กันเป็นล้านแน่ <laughs> ดูแล้วเพราะว่าเราเห็นหน้าตาแบบในยุคนั้นเนี่ยไม่มีอย่างนี้นะ หน้าตาพระเอกในยุคนั้นก็จะออกคมคายคมคายไทยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ค่อยมีแบบลักษณะนี้น่ะ นะก็ เอามาเล่าสู่กันฟังหลายคนจะไม่รู้หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนว่า อาชนะเนี่ยเป็นน้าของ อานาถภูวนัยนี่เห็นไหมพวกเราเลยได้รู้ก่อนใคร <laughs> ได้รู้ก่อนใครเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกดีนะคะเพราะว่า อานาถเนี่ยก่อนที่จะไปพบกับอาเชษฐ์มิตรชัยบัญชานะ ท่านก็ได้เป็นคล้ายๆว่า ได้รู้จักกับพระเอกของประเทศอยู่แล้วเป็นเชื้อเป็นลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็พอได้มีโอกาสไปเจอกับอาเชษฐ์มิตรชัยบัญชาท่านก็หมายมั่นปั้นมือจะปั้นนาทภูวนัยถ้าหากว่าไม่เกิดอุบัติเหตุเสียก่อนนะแต่ยังไงก็ดีคนมันเกิดมาเป็นพระเอกก็ต้องเป็นพระเอกเนาะชีวิตเขาลิขิตไว้อย่างนั้นแล้ว <laughs> นะคะก็เลยมาเล่าให้ฟังสนุกสนานเนาะ เป็นอีก แง่มุมหนึ่งของนาทภูวนัยที่พวกเราไม่ค่อยทราบกันว่ามีความเกี่ยวพันกับอาชนะนะคะและอาชนะก็ ท่านก็ได้เสียชีวิต ลงไปเมื่อวันที่1กุมภาพันธ์ 2539 ซึ่งอายุของท่าน64 ปีเท่านั้นซึ่งถือว่าสั้นมากเลยนะอานะก็เป็นคนที่ ชอบเล่นพระเหมือนกันชอบมาคุยกับอานาถนะคะเรื่องพระอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบเข้าป่ายิงปืนเป็นคนชอบ เข้าป่าเหมือนกันเป็นคนหนึ่งนะแล้วก็ หลังๆนี่ท่านก็ อยู่ ทำงานอยู่ที่บ้านนะไม่ค่อยได้ออกสื่ออะไรเท่าไหร่นะเราก็มาได้ยินข่าวอีกครั้งตอนท่านเสียชีวิตแล้วก็รู้สึกเสียดายกันเพราะอายุท่านสั้นไปนิดหนึ่งนะวันนี้ก็ได้มา รำลึกถึงพระเอกที่หล่อล้ำยุคของเรานะคะอาชนะศรีอุบลเดี๋ยวแอดมินจะมีเพลงทิ้งท้ายให้นะหวังว่าเราจะไม่โดนดูดเสียงอีกนะคะ <laughs> เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องสลักจิตที่คุณอาเคยเล่นไว้ในปี 2504 คู่กับคุณรสรินวิลาวัลย์นะคะสลักจิตในเวอร์ชั่นชนะศรีอุบลแอดมินก็อยากดูเหมือนกันนะถ้ามีโอกาสถ้าหาได้นะก็จะเอามาเผื่อแฟนๆด้วยวันนี้ก็ ขอลาไปด้วยเพลงอันไพเราะนะคะสลักจิตที่คุณฉลองศรีมาเสถียร ได้ร้องเอาไว้ขอให้ท่านมีความสุขนะคะอยู่บ้านอย่างมีความสุขแล้วมาพบกันใหม่ค่ะ อาหารดีหล่อเลี้ยงชีวิตภาพยนตร์ดีหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ สวัสดีทุกท่านค่ะ
สลักจิต ยอดชีวิต ยอดชีวิต หลงรัก สลัก สวง แสนรัก แสนห่วง แสนห่วง สุดาดวง รักสลัก สุดหากใจ สลักจิต ยอดชีวิต โอ้ชาตินี้ สูญรัก หรืออย่างไร ฟัง สิ้น ดิน ลม ไม่ขอไกล สลักจิตจางขอฝากใจไว้จาก อาเดียว สลักจิต ยอดชีวิต โอ้ชาตินี้ สูญรัก หรืออย่างไร ฟัง สิ้น ดิน ลม ไม่ขอ ไกล สลักจิตจาง ขอฝากใจไว้จาก อาเดียว